ดอีพ่ออีแม่เอ้ยเนาะค่ะไปเก็บนำกันเนาะค่ะเนาะพุ่นน่ะเบิ่ง เดี๋ยวจะอัน เก็บให้เบิ่งเนาะค่ะ นะคะนี่พุ่นนะคะ ต้นยางนาเด้อค่ะนี่ นะคะ อยู่ต้นยางนาเนาะจ้ะ นี่นะคะพุ่นน่ะ เบิ่งเด้อ บ่ธรรมดาเด้อค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ มาแงะก่อนพุ่นนะคะ พุ่นน่ะเห็นบ่จ้ะ อืมนะจ้ะ พุ่นน่ะจ้ะเห็นบ่ นี่ค่ะ นะคะอืม สะอ่อนคักนะคะนี่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะนะคะ เห็นบ่นะจ๊ะพุ่นโอ้ยพุ่นน่ะอีไข่นี่ นะคะนี่ พุ่นน่ะจ้ะ มีอีกบ่ค่ะเคลียร์เบิ่งเนาะค่ะ อ่าน่าจะบ่มีแล้วนะคะพุ่นน่ะค่ะเห็นบ่ สะอ่อนคักหลายจ้านั่น นะคะ งามแฮงนะคะพุ่นน่ะมีแต่ดอกจุ่มๆไข่ๆทั้งนั้นเลยเนาะค่ะทุกคน นี่แหละค่ะปลูกต้นยางนาไว้กินนะคะ ต้นสองต้นสามต้นก็ได้กินหมากกินผลแล้วค่ะ ปลูกแซมกับ ไม้ อย่างอื่นนำเด้อค่ะ ให้มันเป็นแบบว่าเหมือนป่านะคะ ทุกคนเออเหมือนป่าจั่งซี้เนาะค่ะ เพื่อที่จะได้กินกินหมากกินผลเขาจั่งซี้เนาะค่ะ นี่ละค่ะบัดนี้เราก็เติมเชื้อทุกปีค่ะเอาดอกบานฝังขี้ดินไว้นะคะแล้วมันก็จะได้เชื้อเห็ดระโงกทุกปีนะคะเราเอาเก็บเขาไปกินแล้วเราก็เอาเชื้อมาฝังไว้นำเนาะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ มีความรู้หรือเทคนิคใหม่ๆก็จะนำมาฝากพี่ต่อน้องค่ะ